นะครับหลังจากท่านบริจาคเลือดเสร็จแล้วที่เปนะครับท่านลุกมานะครับค่อยๆลุกอย่ารีบลุกนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นลมวิงเวียนศีรษะนะครับนะครับแล้วก็ให้ท่านนะครับ แล้วก็รับน้ำแดงแล้วก็ ยา 3 หลัก ID นะ ID 13 หลักนะครับหลอดนี่ สำคัญข้อ อยู่ปัญหาได้ ครับผม ขอเรียนเชิญน้องๆเลยนะฮะน้องที่เพิ่งเข้ามานะครับน้องที่อะไรนะครับ ที่กำลังเดินทางมานะครับ สีม่วงแล้วท่านจะได้เอกสารหนึ่งฉบับขึ้นมา เพื่อ เนี่ยฮะวงคนเยอะๆนี่ อันดับแรกจุดนี้ก็คือ วัดความดันช่วยวัดความดันอีกแล้วหนึ่งท่านนะครับ ต้องเพิ่มอัตราอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับอาจารย์ตั้มนะครับถ่ายภาพข่าวนะครับ ขยายเก้าอี้เข้าไปอีกหนึ่งแถวนะครับเชิญน้องดิวครับ
ว่าณเดชน์
เชิญนะ ครูโค้ชเข้าไปนะครับแล้วก็ พักผ่อนก่อนนะครับอย่าเพิ่ง นะครับน้องตั้มปฏิบัติการยังนะครับ คือการบริจาค เชิญเลยนะครับ
บริจาคของเรานะคะมีทั้งการไฟฟ้านะคะมีทั้งน้องๆจากวิทยาลัยสารพัดช่างแล้วก็มีท่านที่มาจากมีนะคะพี่ต้อมวันนี้
ครับผมโอ้โห กำลังจะ มีโอกาส
วันนี้ทางการไฟฟ้าเราเองนะคะก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยสารพัดช่างวาทิตผ่าสำแดงนะคะที่ท่าน
ครับผม
ให้ความอนุเคราะห์การไฟฟ้ามาทุกปีนะคะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
วันนี้มี อุปกรณ์หมวกกันน็อกกับ
ครับบริจาคเสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งกลับหนีไปไหนนะครับจำนวนกี่ท่านครับ ประมาณ
ประมาณเกือบ20ครับ
20นะครับในงานนี้ ต้อง ผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกท่านนะครับเชิญร่วมถ่าย รูปด้านบนเวทีนะครับเชิญ ถ่ายภาพนะครับเชิญครับ
ช่างกาฬสินธุ์นะครับได้กล่าวต้อนรับ ผู้ที่มาร่วมบริจาคนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวาทิตผ่านสำแดงครับ
ท่านผู้จัดการการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคอำเภอ คุณหมอจาก โรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับ เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นได้ วางจุดเป้าหมายเอาไว้ที่วิทยาลัยที่เราจะ มีความร่วมมือต่อกันก็ยินดีตลอดนะครับก็ตอนนี้อาจจะติดเรียนอยู่นะครับยังไม่ลงมาก็เชิญชวนนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาร่วมบริจาคนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง
บริจาคทั้งสิ้นนะครับทั้งหมดนะครับ100ด้านบนเวทีครับได้กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการที่เรา มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ
นะครับ วันนี้ ก็มีความยินดีนะครับที่เราได้มาร่วมกันบริจาคโลหิตนะครับให้ได้นำพนักงานนะครับและลูกจ้าง มาด้วยกันหลายอำเภอนะครับ มาจากยางตลาดห้วยเม็ก นะครับหนองม่วงศรีท่ากันโทสหัสขันธ์นะครับกำมะไส ดอนจานนะครับ ล่องคำนะครับ หลายๆที่นะครับในวันนี้ก็มาทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตนะครับก็ มีความยินดีนะครับที่ให้ความร่วมมือ กับทางวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับ ก็ เห็นว่า บริจาคที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับประมาณ 4-5 ครั้งเลยนะครับพอดีผมก็เพิ่งย้ายมาอยู่3 เดือนนะครับก็ ยินดีนะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางเรื่องเดียวเรื่องอื่นๆก็ยินดีนะครับที่ สามารถให้ความรู้บุตรหลานของเรานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาบริจาคโลหิตในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมกับขอบพระคุณทางในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาฬสินธุ์วิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์และก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่คือ มอบรางวัลเลยครับจะเป็นกระเป๋านะครับ
เป็นกระเป๋านะครับ อันดับที่18นะครับอันดับที่18นะครับดูจาก ตัวไหนครับอันดับที่18นี่
อำเภอสาสขันนะครับ
โอเคครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
แต่ไม่ให้
โอ้ของรางวัลมาถึงที่เลยครับขอเสียงสวดๆหน่อยครับ ขอเป็นหมวกกันน็อกนะครับ กาฬสินธุ์นะครับได้ ร่วมกันนะครับ ทำดีแล้วก็ในส่วนของการถวายโลหิตเพื่อ
แล้วครับ หมายเลข8หมวกกันน็อกมาพอดี เสียงปรบมือดังๆครับ
ครับสวดๆหน่อยครับ
โอ้โห กล้องพร้อมครับ
ของรางวัล
ครับผม
นอนอยู่ซื่อๆก็ได้ครับนี่แหละคือของแท้ครับ
มองกล้องชูสองนิ้ว เอา
เอาฉลากมาเรื่อยๆแล้วครับ มา ครับผม
นายประโยชน์ และก็ประยงสา
หมายเลข
สีเขียวครับผม ณัฐพลนะครับณัฐพลภูสีเขียวนามสกุล
ครับนิสสันนะครับ มีของใครไหมครับกุญแจรถครับ
นะครับเป็นอันสิ้นสุดนะครับนั่งพักผ่อน ตามอัธยา นะครับสำหรับบุคคลภายนอกและก็พนักงานและลูกจ้างของการไฟฟ้า ก็เข้าสู่กระบวนการเจาะเลือดนะครับ แต่ถัดจากนั้นมานะครับท่านก็มารับอุปกรณ์การเจาะนะครับแล้วก็ไปนั่งสแตนบายนะครับนั่งรอนะเพื่อเข้า เตียงเจาะเลือดนะครับในอาคารนะครับแล้วก็ ด้านข้างของโรงอาหารของเรา นะครับ เข้าไปทำธุระส่วนตัวได้ ในส่วนนั้น รอรอบสอง
ก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ที่เข้า บริจาคโลหิตแล้วนะครับที่ประโยชน์ของผู้บริจาคดวงตาสภากาชาดไทยได้นำดวงตาของท่านนั้นไปใช้ประโยชน์แล้วเพื่อเป็นการแสดง งานยากนะครับสภากาชาดไทยได้พิจารณาดำเนินการดังนี้หนึ่งนะครับผู้บริจาคดวงตาจำนวนหนึ่งคนนะครับอันนี้คือสิทธิประโยชน์ของผู้บริจาคดวงตา
กาฬสินธุ์นะคะได้รับมอบหมายจากนายกเหล่ากาชาดคือท่านนะคะที่ท่านสร้างในครั้งนี้นะคะ เราจะเอาไปใช้เมื่อท่านไม่ใช้แล้วไม่มีใครเอาของท่านไปได้นะคะจะไม่มีข้อผูกมัด ท่านเซ็นชื่อไปแล้วก็ไม่มีข้อผูกมัดญาติหนึ่งคนนะคะจะได้รับเกียรติบัตรผู้บริจาคระดับทองคือ4 จุดไปรักษา พยาบาลที่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ หรือผู้ป่วยใน จะได้ ถ้าเป็นโรงพยาบาลของส่วนลดหย่อน 50% นั่นนี้เป็นสิทธิส่วนตัวของท่านนะคะไม่สมเกียรติของผู้บริจาคนะคะวันนี้ก็เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะนอกจากบริจาคโลหิตแห่งนี้นะคะและในโอกาสนี้ กาชาดจังหวัดมีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับขอบพระคุณกาชาดไทยนะครับกาฬสินธุ์ของเรานะครับ ที่มาร่วม กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะฮะ
ชนะจน สวมเลนพันล้านที่ข้อมือ
เอาละครับมา ถึงช่วงตื่นเต้น อาจจะเชิญผู้แทนของเหล่ากาชาดกาฬสินธุ์
หมายเลข78นะครับ78
มาด้วย วันนี้เป็นหมวกกันน็อกนะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดสงวนวงกาฬสินธุ์ครับตัวแทนเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เชิญครับ
มอบโชคเรา
เลข14นายไกรสอนภูก้องชัยท่านบริการล่องคำหมายเลข55อ่านนี้ด้วยนะ
ซับเลิศ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองครั้งที่สามครับไม่มีครับจับใหม่ครับ
นายเกษมสันต์ ป
กระเป๋า
นายสุพลแสนเสนา นามสกุลแสนเสนานะครับยก นะครับให้มีแต่ความสุขอยู่บนโลกใบนี้มีแต่ความสุข เริ่มหมดละ แล้วก็ กำลังจะนะครับ สักครู่นะครับของรางวัล4 รางวัล
อย่าลืมนะครับ ผู้ใดที่มีความสนใจที่จะบริจาคดวงตา ทั้งสองหน่วยงานนะครับนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่เยอะเนื่องจากท่านก็แจ้งมาว่าเนื่องจากของสภาพเศรษฐกิจในช่วงนี้ นะก็มีผลกระทบนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีของเล็กๆน้อยๆนะมาให้กับวิไลนะครับการไฟฟ้าจังหวัดกาฬสินธุ์และวิไล นะเห็นท่านว่าท่านมีความประสงค์อยากจะบริจาคโลหิตเชิญ นะ รับตะกร้าใส่เลือดนะครับเดี๋ยวถ้าครบทุกคนแล้วก็ เราจะจับฉลากนะครับ เหลืออีก4
กรอกเอกสารเสร็จแล้วด้านหน้าด้านหลัง
ข้อ13เป็นอะไรครับ
<laughs> ดูข้อ 13 ให้ดีนะครับประชาสัมพันธ์นะครับท่านเข้า มาใหม่นะครับให้มาลงทะเบียนตรงเต็นท์สีม่วงก่อน
อ่านกันครับผม
ครับผมอาจารย์
ผู้สาวผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่จือ
ได้จอมาใหม่ก็เลยอยากจะโชว์นิดนึงนะครับนะฮะเลยนะครับ
ภาพนะครับมีจอมอนิเตอร์
แฟนว่าเงินบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ
อยู่รอบข้างด้วยนะครับ
สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย
เครื่องเสียง full option นะครับ
เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแน่อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น
นกยูงอ้ายมันนกเจ้า แก้มตำต้อยได้หักกับเจ้าก็ย่านความเจ้า ตั้งใจฟังเด้ออ้ายหักผู้สาวชื่อ
บ่มีมือของโตมีไว้กับความเพียงเพียงกับเขาอายก็เป็นคน
ทางไปที่อำเภอสาสขันต่อนะซึ่งภารกิจของท่านนั้นมีทุกวันกาฬสินธุ์ของเราในวันนี้ครับ เอาละครับของรางวัลก็แล้วกันครับผม
หมายเลข6นะครับ ลายโอ้โห ท่านผู้จัดการ
โอ้แสดงว่า
เชิญเลยนะท่านผู้จัดการ
ท่านรับไปแล้วแล้วท่านก็จะ มีกฎไปแล้วนะครับว่า ถ้าเป็นท่านผู้จัดการนั้นครับผม
แต่นกเจ้าบินเจยเจิดนี้
ครับและท่านก็จะส่งมอบของรางวัลให้กับท่านผู้จัดการวาทิตเหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม
เดี๋ยวจับต่อเลย
ตามโอ ความหักที่เคยได้จับ
สละสิทธิ์อีกรอบหนึ่งครับ
โอเคครับ
รานบุญนะครับ หมายเลข